อืมเอ่อทีนี้การเล่น pattern เนี่ยก็จะมีจุดเข้านะครับหรือจุด focus buy เนี่ยผมจะให้จุด focus buy เอาไว้ สองตำแหน่งแล้วกัน แล้วก็มี stop loss แล้วก็มี take profit นะครับ จุดที่เราจะ focus buy นะครับในตำแหน่งแรกจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้าจุดหนึ่งสองห้า นะครับ และจุด focus buy ตำแหน่งที่ สอง นะครับ อยู่ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดหกแปดหนึ่ง แล้วมี stop loss อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หกจุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับ Take profit นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสี่เก้าเจ็ด โอเค นะครับ ตรงจังหวะนี้นะครับสามารถที่จะแคปหน้าจอไปได้เลยนะ แคปหน้าจอเอาไปได้เลยก็ข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ US Dollar Index กับแผนการที่เราจะเทรดกันก็คือเรามีมุมมองว่าตัว US Dollar Index ถ้าลงมาถึงนะ ถ้ามันลงมาถึงตรงแนวรับที่ผมได้อธิบายเอาไว้เนี่ยจะมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นโอเคนะครับ จากการวิเคราะห์ทางชาร์ตเทคนิคของเราโดยการใช้ตัว Harmonic Pattern โอเคนะครับ